สวัสดีครับ ผมจอห์น deco นะครับผมวันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตนะครับวันสบายๆแบบนี้เนี่ยเราอยู่กันกับตัวแทนจำหน่ายมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า deco ที่จังหวัดภูเก็ตของเรา ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านบางกอกมอเตอร์ไซค์นะครับอยู่กับคุณหลงเจ้าของร้าน สวัสดีครับคุณหลงครับ ครับผมครับคุณหลงวันนี้เนี่ยผมอยากให้คุณหลงเนี่ยช่วยแนะนำให้เรารู้จักร้านบางกอกมอเตอร์ไซค์กันมากขึ้นหน่อยครับผม
ได้ครับ ร้านบางกอกมอเตอร์ไซค์นี้เริ่มต้นมาจากแม่ผมเปิดร้านเอ่อเมื่อ สามสิบเอ็ด ปีที่แล้ว
โอ้สามสิบเอ็ดปีแล้วนะครับผม
ครับ ตอนนี้เราก็มีสี่ สี่ร้านครับ
ครับ
มีร้านที่โอทาวมีร้านดาวรุ่งซึ่งเป็นร้านนี้
ครับ
มีร้านที่ห้าแยก
ครับ
แล้วก็มีร้านที่ท่าเรือครับ
ครับ
เอ่อตอนนี้เราธุรกิจของเรามีขายมอเตอร์ไซค์จัดไฟแนนซ์
ครับ
แล้วก็ทำอพาร์ตเมนต์ครับ
อืมครับผมก็คือเปิดร้านมอเตอร์ไซค์มีศูนย์บริการหลังการขายครบวงจรมีจัดไฟแนนซ์ด้วยนะครับผม
ใช่ ครับ
ครบเลยนะครับในวงการมอเตอร์ไซค์นะครับผม
ครับ
ครับ คุณหลงช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าคุณหลงคิดยังไงครับถึงมาร่วมธุรกิจกับ deco เปิดโชว์รูมมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า deco ที่จังหวัดภูเก็ตกันครับผม
ก็ ตอนแรกอยากจะขายมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าครับเราก็เลยทำ
ครับ
research ว่าเอ่อมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเอ่อยี่ห้อไหนที่ขายยอดขายอันดับหนึ่ง
ครับ
เราก็ได้เจอว่า Deco เป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าในเมืองไทยที่ยอดขายอันดับหนึ่งอยู่ตอนนี้
ครับผม
ก็เลย ไปคุยกับทาง Deco เพื่อที่จะเปิดขอเปิดเป็นตัวแทนจำหน่ายอะครับ
โอ้ชัดเจนมากเลยครับผมตอนนี้เนี่ยทางร้านบางกอกมอเตอร์ไซค์มีโปรโมชั่นอะไรที่น่าสนใจให้กับผู้ที่สนใจกำลังจะออกมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า deco บ้างครับผม
ครับก็มี standard ก็จะเป็นฟรีทะเบียนฟรีประกัน
ครับ
ของแถมหมวกกันน็อกพวกกุญแจเสื้อแจ็คเก็ตอะไรปกติอะครับ
ครับ
แล้วก็จะมีโปรพิเศษตอนนี้ก็จะเป็น ลูกค้าที่ออกรถกับทางร้าน
ครับ
จะได้สิทธิ์ซื้อแบตเตอรี่ก้อนที่สองในราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้ครับผมก็แสดงว่าลูกค้าที่จะมาออกรถที่ร้านคุณหลงเนี่ยสามารถซื้อแบตลูกที่สองในราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พกแบตเพิ่มกันไปได้เลยใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ
โอ้น่ารักมากเลยนะครับผมตอนนี้เนี่ยผมอยากให้คุณหลงเนี่ยช่วยฝากอะไรให้กับพี่น้องชาวภูเก็ตที่กำลังจะสนใจออกมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าใช้กันสักคันหนึ่งหน่อยครับผม
ครับได้ครับก็ผมอยากจะฝากให้พี่น้องชาวภูเก็ตหันมาสนใจมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าครับเพราะว่ามันช่วยลดมลภาวะ แล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายได้ด้วยครับเอ่อถ้าสมมติเดือนหนึ่งเทียบกับมอเตอร์ไซค์น้ำมันถ้าใช้ สี่ร้อย บาทในมอเตอร์ไซค์น้ำมันมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าก็จะต่างกัน สิบ เท่าก็ค่าไฟก็จะเหลือแค่ สี่สิบ บาทครับ
ก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับผมสำหรับท่านที่สนใจมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าในจังหวัดภูเก็ตนะครับติดต่อที่ร้านบางกอกมอเตอร์ไซค์ได้เลยร้านตัวแทนจำหน่ายของเรามีรถทดลองขับให้เลือกกันทุกรุ่นทุกสีมีบริการหลังการขายมีอะไหล่รองรับทุกชิ้นเลยนะครับไว้ให้บริการพี่น้องชาวภูเก็ตของเรานะครับผมยังไงผมต้องฝากร้านบางกอกมอเตอร์ไซค์ตัวแทนจำหน่ายมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า deco ของเราด้วยนะครับ Deco มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ายอดจดทะเบียนอันดับหนึ่งของเมืองไทย ทางเลือกที่ใช่ของคนรุ่นใหม่ ถ้ามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าต้อง Deco เท่านั้น ยังไงวันนี้ขอบคุณคุณหลงมากเลยนะครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณกรณ์ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับผมคุณกรณ์ครับเมื่อสักครู่เนี่ยผมได้ไปคุยกับคุณหลงมาที่สาขาดาวรุ่งของร้านบางกอกมอเตอร์ไซค์แล้ว ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านบางกอกมอเตอร์ไซค์ตัวแทนจำหน่าย Deco ของเราที่เป็นสำนักงานใหญ่นะครับผม คุณกรณ์ครับ ตอนนี้เนี่ยผมมาภูเก็ตเนี่ยผมอยากให้คุณกรณ์เนี่ยช่วยแนะนำที่กินที่เที่ยวในภูเก็ตหน่อยครับผมให้ผมและทีมงาน Deco เนี่ยได้ไปลองขับรถเล่นกันในภูเก็ตหน่อยครับผม
พอดีเลยครับ ร้านของเราอยู่ใกล้ภูเก็ตโอลด์ทาวน์ผมมีสถานที่ท่องเที่ยวที่จะแนะนำให้คุณจรไม่ควรพลาด
ครับผม
มีถนนถลางโซนโอลด์ทาวน์
ครับ
มีร้านอาหารตู้กับข้าว
ครับ
และที่ห้ามพลาดไม่ได้ก็คือผาแลเลครับ
อ๋อโอเคครับเดี๋ยวเราไปกันครับแต่คุณกรณ์ครับผมเห็นมามีจุดที่แบบนักท่องเที่ยวเนี่ยน้องๆสาวๆเข้ามาถ่ายรูปกันเยอะๆเนี่ยตรงนั้นคุณกรณ์พาผมไปได้ไหมครับ
พาไปได้อยู่แล้วครับแต่อย่าเสียงดังนะครับ
โอ โอเคได้เลยครับเดี๋ยวเราไปกันครับผมเดี๋ยววันนี้เราให้คุณกรณ์พาเราเที่ยวเมืองภูเก็ตกันหน่อยนะครับ
เรามาถึงร้านตู้กับข้าวแล้วนะครับ ร้านอาหารชื่อดังจังหวัดภูเก็ต
อร่อยแค่ไหนครับคุณกรณ์ร้านนี้ครับผม
อร่อยไม่มีวันลืมแน่นอนครับ
แน่นอนครับผมมีทีมงานชิมทั่วไทยน้องดูน Deco เดี๋ยววันนี้ผมพาทีมงานผมมาชิมดูว่าร้านนี้จะอร่อยแค่ไหนนะครับผม
ครับผมได้
โอเคครับงั้นเดี๋ยวเข้าไปดูในร้านกันเลยครับผม ครับ
พร้อมครับ ผมดูน Deco พิสูจน์แล้ว อร่อยไม่รู้ลืม
สำหรับท่านไหนนะครับที่สนใจอยากจะทดลองขับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า Deco ในจังหวัดภูเก็ต ติดต่อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายบางกอกมอเตอร์ไซค์ของเราได้เลยทุกสาขานะครับ มีรถให้ทดลองขับ มีให้เลือกทุกรุ่นทุกสี มีอะไหล่รองรับการบริการทุกชิ้น มีช่างผู้ชำนาญการให้คอยบริการได้ตลอดเวลา ยังไงท่านไหนที่สนใจติดต่อร้านตัวแทนจำหน่ายเราที่บางกอกมอเตอร์ไซค์ในจังหวัดภูเก็ตกันได้เลยนะครับผม สุดท้ายนี้ครับฝากติดตามคลิปต่างๆของมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า Deco ด้วยตามช่องทาง Facebook Instagram YouTube ของ Deco Green Energy ของเรานะครับผม เดี๋ยวจะมีคลิปสนุกสนานคลิป Deco พาชิมทริป Deco พาเที่ยวต่อไปยังไง ฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ ยังไงฝากติดตามพี่จอห์น Deco ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ